นางสาวเบญจพรชาคลานนท์อธิบดีกรมพัฒนาที่ดินเปิดเผยว่าตามยุทธศาสตร์มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมพัฒนาที่ดินได้เห็นถึงความสำคัญยุทธศาสตร์ชาติของรัฐบาล มาปรับใช้ในการวางกรอบ และแนวทางในการทำงานของกรมพัฒนาที่ดิน ซึ่งในขณะนี้กรมพัฒนาที่ดินเข้าสู่การทำงานแบบดิจิทัล 4.0 โดยมีการขับเคลื่อนการใช้ที่ดินเพื่อเกษตรกรรมปี 2563 เป้าหมายคือดำเนินงานการใช้ที่ดินเพื่อเกษตรกรรมให้มีความมั่นคง มีการกำหนดขอบเขตการใช้ที่ดิน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตในพื้นที่ที่เหมาะสมกว่า 2.7 ล้านไร่ เกษตรกรได้รับการพัฒนากว่า 600,000 ราย และการปรับเปลี่ยนการผลิตในพื้นที่ไม่เหมาะสม 100,000 ไร่ มีการบริหารจัดการเชิงพื้นที่ เพื่อป้องกันและบรรเทาปัญหาภัยแล้ง โดยมีการขุดสระน้ำในไร่นา 40,000 แห่ง เกษตรกร 40,000 ราย และโครงการจัดระบบอนุรักษ์ดินและน้ำ เพื่อกักเก็บน้ำในดินจำนวน 358,375 ไร่ การปลูกหญ้าแฝกเพื่อกักเก็บน้ำในดินจำนวน 800,000 ไร่ การเพิ่มประสิทธิภาพการใช้ที่ดิน ปรับปรุงคุณภาพดิน การสร้างเครือข่ายความเข้มแข็งของกลุ่มเกษตรกร นอกจากนี้กรมพัฒนาที่ดินยังพัฒนางานวิจัยและนวัตกรรม Big Data และ AI เพื่อพัฒนาข้อมูลดิน และการใช้ที่ดินให้เป็น Big Data อีกทั้งยังพัฒนาระบบปัญญาประดิษฐ์ AI เพื่อสนับสนุนการทำงานของเจ้าหน้าที่และเกษตรกร ดังนั้นกรมพัฒนาที่ดินจึงเป็นหน่วยงานหนึ่งที่ทำงานในเรื่องของวิชาการด้านดิน การวางกรอบกำหนดขอบเขตในเรื่องของการใช้ที่ดิน การปรับปรุงบำรุงดิน การช่วยเหลือเกษตรกร เพื่อให้เกษตรกรใช้ที่ดินให้เกิดประโยชน์สูงสุด
เราทางกรมพัฒนาที่ดินเรามีข้อมูลที่เป็น information เป็น Data เป็นอะไรเยอะแยะมากมาย ปีนี้เป็นปีที่เราเข้าสู่ในยุคของดิจิทัลอย่างเต็มรูปแบบนะคะ เราได้นำข้อมูลต่างๆ ในเรื่องของเขตการใช้ที่ดินที่เหมาะสมนะคะ ในเรื่องของ ข้อมูลต่างๆที่เกิดจากการนำไปทำงานประสบการณ์ต่างๆ องค์ความรู้อะไรต่างๆ ของกรมพัฒนาที่ดินนะคะ ทั้งในเรื่องของ <coughs> ทางภาคของมอดินอาสาเอง ในเรื่องของนวัตกรรมงานวิจัยต่างๆ แล้วก็ในเรื่องของงานอนุรักษ์ดินและน้ำต่างๆ ซึ่งเป็นหัวใจของกรมพัฒนาที่ดิน เราก็นำเข้ามาสู่ในการพัฒนาเป็นข้อมูล Big Data นะคะ แล้วก็พัฒนาต่อยอดอีกที่จะเป็นระบบของการเกษตรแบบอัจฉริยะ ก็คือการให้คำแนะนำแบบอัจฉริยะ ก็คือในเรียกที่เราเรียกว่าระบบของ AI นะคะ ตัวนี้ก็ <coughs> จะรองรับในเรื่องของการแก้ปัญหาให้กับเกษตรกร ได้ ในเวลารวดเร็วนะคะ